โมซองเคยไปเขาใหญ่แล้วขึ้นเขาไม่ทันต้องหาม่านรูดนอนแถวตีนเขาใหญ่ด้วยอะซึ่งตอนนั้นไปกับเพื่อนกับพ่อแม่เพื่อนพ่อแม่เพื่อนอะเขาก็ให้ห้องหนึ่งให้เราอยู่กับเพื่อนแต่มันเป็นความรู้สึกแบบ awkward มากคุณเคยไปม่านรูดปะแม่ง awkward มากอะคือทั้งห้องแม่งเป็นกระจกอะ เรานอนลืมตามาข้างบนเป็นกระจกบนเพดานเป็นกระจกหันซ้ายเป็นกระจกหันขวาเป็นกระจกคือโมซองเป็นคนที่อยู่ในห้องที่แบบว่าห้องโมซองมันไม่มีกระจกให้ใช้อะนอกจากในห้องน้ำอะโมซองเลยแบบ awkward มากกับการที่ต้องมาเห็นหน้าตัวเองตอนนั้นแบบ ก็เลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ไปเตียงกลมๆหมุนๆด้วยไหมไม่มันเป็นเตียงธรรมดาแต่มันจะนิ่มๆหน่อยแต่ว่ากระจกเยอะเขาไม่ได้ทำไว้ให้นอน <laughs> ไม่ แล้วพูดได้ไหมหนูพูดได้ไหมพี่จุหนูพูดได้ไหม มันไม่ได้เอาไว้นอนเขาเอาไว้ทำอย่างอื่นไม่คือพูดถึงว่าไม่ต้องนอนสมมติว่าคุณไปแบบคุณไปดึบอะคุณไปดึบอะแล้วสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายอยู่ข้างล่างกระจกมี360องศาบนซ้ายขวาหน้าหลังคุณเป็นฝ่ายอยู่ข้างล่างคุณลืมตามาคุณเห็นกระจกคุณจะเห็น คุณเห็นตูดดึบๆคุณมองทางซ้ายคุณก็จะเห็นพุงดึบๆอะใช่ปะ รับไม่ได้ ทำไมอะ ตอนดูหนังแบบนั้นก็ทุกมุมนะดูหนัง ว่าเวลาดูหนังมันก็จะได้เห็นชัดๆใช่ไหมก็จะได้เห็นมุมอื่นใช่ไหมถ้าเรามีกระจก ดูมีทฤษฎีว่ะเหมือนต้องไปยิมป้าจะได้ออกถูกท่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ที่รักคุณต้องหลังตรงกว่านี้นะในขณะที่คุณกำลังนั่งลงมาไม่งั้นแท่งสวรรค์ของฉันมันจะหักลงน่ะ
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 。え、逆。あ、あー。